มีข่าวดีมาแจ้ง 2 เรื่องนะคะ คลิปนี้นะคะ เรื่องแรกคือมีเงินเข้าวันนี้คนละ 1,000 บาทกดเป็นเงินสดใช้ได้เลย เรื่องที่ 2 คือความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทะเบียน บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กำหนดวันลงทะเบียนวันไหนมาฟังด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็นำข่าวสาร สวัสดิการจากรัฐมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มี 2 เรื่องมาแจ้งด้วยกัน ก่อนไปรับชมบุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะที่การกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะจาก Facebook เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเขาก็ได้มีการโพสต์เอาไว้นะคะ บอกว่าวันนี้นะคะมีเงินเข้าค่ะคนละ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งกลุ่มที่จะได้นะคะก็คือกลุ่มอสม.แล้วก็อสสนะคะ ซึ่งเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เงินนี้นะคะทุกคนสามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆอสม.แล้วก็อสสนะคะ ซึ่งจะได้ตลอดชีพเลยนะคะ จนกว่าจะสิ้นสุดการเป็นอสม.แล้วก็อสสนะคะ ซึ่งจะได้รับทุกวันที่ 15 ของทุกเดือนนะคะ วันนี้บุ๋มก็มาแจ้งเตือนกันอีกรอบหนึ่งนะคะส่วนเรื่องที่2นะคะก็จะเป็นการเปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะคะสอบถามบุ๋มกันเข้ามาเยอะเลยว่าจะมีการลงทะเบียนเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งทางรัฐบาลนะคะก็คาดการไว้นะคะ จะเปิดรับลงทะเบียนสูงสุด 15 ล้านคนกันเลยทีเดียวนะคะ ในรอบใหม่นะคะ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนช่วงต้นปี 65 นะคะทุกคน และสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องเตรียมไว้นะคะ ก็คือ 1 เลยบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าบัตรจะหมดอายุนะคะ ให้รีบไปถ่ายบัตรใหม่โดยด่วนเลยนะคะ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ยังมีบัตรประชาชนที่แบบเป็นสมาร์ทการ์ดรุ่นเก่านั้นนะคะ ก็จะยังใช้ไม่ได้นะคะ ให้รีบไปถ่ายใหม่นะคะ ให้แบบเป็นแบบมีชิปการ์ดนะคะทุกคน ซึ่งกลุ่มนี้นะคะจะต้องรีบไป ติดต่อขอทำใหม่นะคะ คือกลุ่มเปราะบางนั่นเองค่ะ คือกลุ่มคนแก่ คนพิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุนะคะ ที่มีบัตรตลอดชีพเนี่ยกลุ่มนี้คือสำคัญเลยนะคะ รีบไป ทำบัตรใหม่นะคะ แบบชิปการ์ดนะคะ ที่มีรูปเรานะคะ แล้วก็มีชิปเล็กๆนะคะ เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะ ทำการลงทะเบียนบัตรคนจนในรอบใหม่นี้นะคะ ให้รีบไปดำเนินการนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเสียสิทธิ์ในอนาคตนะคะทุกคน หรือว่าใครนะคะที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือคนพิการไม่สะดวกเดินทางนะคะ ให้ติดต่อไปที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในหมู่บ้านของเรานะคะ ให้เขาประสานงานไปยังหน่วยงานนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาถ่าย รูปให้ที่บ้านเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกไปที่อำเภอนะคะ ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ทุพพลภาพ แล้วก็เป็นผู้พิการนะคะที่ไม่สะดวกเดินทางค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวดีทั้งหมด 2 เรื่องกันแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะเตรียมการไว้นะคะ ในการเปิดรับลงทะเบียนบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะคะ แล้วก็แสดงความดีใจแล้วก็ยินดีกับพี่ๆอสมอสสนะคะ ที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะคะ ซึ่งเป็นด่านหน้าแรกที่สู้มือนะคะ รับมือกับโควิดเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆอสม แล้วก็อสสทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องใดหรืออยากให้ข้อมูลบุ๋มเพิ่มเติมในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าบุ๋มทราบข้อมูลก็จะทำคลิปวิดีโอตอบคำถามให้ และถ้าเกิดว่าไม่ทราบนะคะ บุ๋มก็จะหาข้อมูลจากทางรัฐบาลมาทำเป็นคลิปตอบคำถามให้กับทุกคนแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ